น้องสามจะรอดไหม จะมีลูกให้ ลิ้มลองไหม สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ติดตาม My Chuang D D ทุเรียนบ้านเนินครับ วันนี้พามาดู ทุเรียนหมอนทอง ชื่อเขาคือน้องสามครับ ทุเรียนสามพี่น้องครับ ซุปเปอร์สตาร์นะครับ มีลูก ร่วงหมดนะครับ น้องสองต้นนู้น ไม่มีดอกให้เห็นเลยครับ ทั้งทั้งที่ ใหญ่และสมบูรณ์กว่า น้องสามเยอะเลยครับ น้องสามปีนี้มีดอกนะครับ มีลูกให้เห็นนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะ รอดไหมนะครับ ตอนนี้เหลือสี่ลูกครับ น่าห่วงก็คือตอนนี้เขา ใบอ่อนเต็มต้นเลยนะครับ นะฮะ แตกใบอ่อนเต็มต้นเลยนะครับ มันจะรอดไหมนะครับ เพราะว่า ต้นพระเอกต้นใหญ่เรา ที่มีชุดสองนะครับชุดสองลูกกำลังสวยมากๆเลยนะครับ เท่าไข่ห่านแล้วนะครับ แตกอ่อน อ่อน ตอนนี้จากสามลูก เป็นศูนย์ครับ ร่วงหมดนะครับ ลูกใหญ่ใหญ่กว่าไข่ห่านนะครับ เท่าไข่นกกระจอกเทศแล้ว ยังร่วงเลยครับเพราะว่าสู้ ยอดอ่อนไม่ได้นะครับเขาสลัดนะครับ ไม่ได้กินครับชุดสอง ถ้ากับปีนี้ ยอดการผลิต น้อยกว่าปีที่แล้วเท่าตัวครับ แล้วน้องสองน้องสาม จะรอดไหมเนี่ย ยอดอ่อนก็มาเยอะนะครับ ปลูกทุเรียนอินทรีย์อย่างเงี้ยครับ ไม่ได้มีสารเคมีอะไรช่วยเลยนะครับ จะรอดไหมครับเนี่ย อันนี้เท่า ลูกนี้เท่าขวดโค้กลิตรแล้วนะครับ เท่าขวดโค้กลิตรแล้ว อันนี้ก็เท่าไข่ห่านนะครับสองลูก อันนู้นก็ไข่ห่าน นะครับ สี่ลูกครับรวมแล้วสี่ลูก จะเหลือให้กินไหมครับ เป็นลูกปีแรกนะครับต้นนี้ ปีแรกนะครับ ที่เห็นลูกนะครับ ปีที่แล้วก็ดอกไม่ถูกแต่ปีนี้เขา มีลูกเล็กๆให้เห็นนะครับ หวังว่าจะได้ลิ้มลอง สู้กับ การแตกยอดอ่อนให้ได้นะครับ หวังว่าอย่างนั้นนะครับ โอ้ยอดอ่อนก็เต็มหมด โดยเฉพาะด้านบนนะด้านบนยอดอ่อนเยอะมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับด้านบนเพราะว่า ช่วงลมแรงนี่โดนลมพัดใบร่วงหมดนะครับ พอใบร่วงหมดตอนนี้เขาก็แตกยอดอ่อนสวยงามนะครับ ยอดอ่อนสวยงามมาก เราก็มาเป็นห่วงนี่แหละครับ กลัวจะไม่กลัวจะไม่ได้กินครับ กลัวเขาจะสลัดลูกนะครับ เหลือไว้สักลูกหนึ่งนะ ลูกใหญ่สุดสมบูรณ์สุดอะเหลือสักหน่อยก็ได้ ถ้าไม่เกรงใจก็ เหลือทุกลูกเลยนะจ๊ะ โอเคครับผมคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ